เสียแปดสิบเกียน
นี่แหละ
อันนี้บ่
อืม
ตัวละ
เปลวน้ำ
ไอ้บ่แม่นละติบ่น้อยปานนี้ มันคือลึกกว่านี้นะคือว่าแต่เก่า
ไป งัวมา สุดนั่นมาไปบอก แม่อะไรนี่เนาะไม่อันนั้นเพิ่นนี่เนาะ
ติดนกติดนก
ติดนกบ่โอ้แม่นอันนั้นอันเสียบมันนั่นหั่นติ
บ่แม่น เสียบงัว
บ่แลอันเฮ็ดเหล็กสองอันนั่น
ช็อตปลาวะ
อืม คนยังบ่มาหลาย แต่มันก็มีอันนี่วะ
หึ
แต่มันก็มีอันนั้นนี่ว่า
โธ่หยังน่ะ
จักสายไฟจักนั่นแหละ
เออ ช็อต
ต่อตรงเลยบ่เฮ้ย
มีแต่อุปกรณ์เนาะ
โอ้ยพี่พี่เขายังบ่มาดังไฟใส่นี่
เด้
เขายังบ่มา
มาสำรวจ บ่
ท่านท่านเขามาหาเอาปลานี่แล้วแม่น
บ่มีปลาบอนบ่ อันนี้บ่อยากไปยิงปลามีแต่ไม้เขาแย่ไปเลย เออ
มันได้ทางไปเด้ทาง
เข้าไปในเพิ่นบ่
อืมมุด
น้ำแห้งติ
น้ำแห้งคนแล้ว
ลอดเข้าไปก็ได้เนาะ
อืม
อยู่เทิงเลยเป็นโค้งบ่
อืม
น้ำบ่ท่วมติอยู่เทิง
บ่
มีอากาศหายใจ
เป็นถ้ำนะอยู่ในในนี่นะ
เด้
เด้ป่าเนาะป่าป่าน้อย
อืมเบิดเท่านี้เนาะอันที่ว่าแปลสิเกียน น้ำแห้งแล้ว
มันหักโคกลูกเห็น ต้นกอก
นี่เทิงพูอันนี้ มากอกยังไงนะ มากไอ้น้อย
กอก
เออกอกผา
กอกป่านี่แหละ
เกิดอยู่ผาเนาะ
งัวเด้อขึ้นไปกินอยู่เถอะ
ตัว
ฮะงัวกินแล้วขี้ใส่อัน
มันจะขึ้นไปได้เทิงผาพวกงัวกัน
เอาโตโตไปยังสิคาบขึ้นไปเอา มากอก
หึ
โตไปยังสิคาบขึ้นไป
กระหอกนั่นแหละ
ฮะ
กระหอกกระแต
โอ้คาบเป็นหน่วยในนี่เลย
อืมมันต้องขึ้นไปกินเทิงพุ่น
ตอนนั้นเราก็ให้มาหน้าแม่งัวแม่นี่ตาย
บ่
เออคนคน ลงไปล้าน
ขึ้นมาได้
คนลงไปแล้ว เต็มตรง ไม่บอกไทยบ้านของบ้านของมา
เดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งแถวพุ่นเนาะ ว่ามีหยังมายิง บ่เห็นดอก
ออกหน้าออกเนี่ย
มึงดู กดพึ่งปีกมึงดู
เขาจุดโฟกัสมันเลย
โอ้ ยังบ่ตายเนาะ ตายยากเนาะ เบิ่งขนเนี่ยเบิ่งขนนี่งามเนาะ เอ้ พันเลยนี่ เอาโอเคโอเคเนาะได้มาแล้ว